โอ้ยมึงกูเลยแล้วบอกกูนี่เนาะ
<laughs> ตกใจเด้เนาะ เอาเตอะมาใช่พ่อ เอาน้ำบ่โอ้สบายดีเด้อ โดย <laughs> ระวังได้ตกได้ ได้บ่ได้บ่ ได้ <laughs> สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาเท่ Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบมาพ้อกับช่องบาเท่มานี่เนาะพี่น้อง บาเท่คือสิพาพ่อแม่พี่น้องมาที่ บ้านของน้องแดงคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็คือสิมา ล้างห้องครัวให้เพิ่นแหละพี่น้องเมื่อวานนี้บาเท่ว่าสิพาเพิ่นล้างแต่ว่ามันค่ำก่อนพี่น้องฝนก็ตกเนาะพี่น้องบาเท่ก็ฟ้าวเมื่อเนี่ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิพาเพิ่นล้างก่อนพี่น้องหรือว่าแนวใดเพิ่นอยู่เฮือนบ่หรือว่าแนวใดพี่น้องเอ้ยเนาะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราเข้าพาไปชมกันเลยพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวเราสิเข้าไปหาทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าอยู่เฮือนหรือบ่พี่น้อง รู้สึกว่าบ่าวบอยกับอันบ่าวเวียงนี่มาแต่เช้าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะรถเพิ่น โอ้ พาด บรรยากาศพี่น้องคือเก่าคือเดิม โอ้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยฝนสิตกอีกบ่มื้อนี้เนาะ เห็นแต่น้องบิวพี่น้องนั่งอยู่ ปึ๊บ โอ้ไก่กินข้าว อ๋อน้องบิวสบายดีละ บิว สบายดีละ จะยังบ่เช้าบ่ไข่นะ ฮะ เช้าแล้ว <laughs> เช้าแล้วคือนอนแท้ซะ ยังบ่เช้าคักบ่ พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวบ่ที่ป้ากระเป๋าครับพี่น้อง ทางน้องแดงนอนอยู่พี่น้อง
ไปมาทางนี้หน่อยเด้อ
<laughs> สบายดีเด้อ <laughs> ไปเบิ่งทางพุ่นก่อนพี่น้อง โอ้น้องแดงพุ่นพี่น้องโอ้แม่นดกก้าบ่เนาะ หรือว่าแนวใด
คือนั่นเว้าแต่น้ำมันคนไหนเจ้า
ฝนตกแล้วพี่น้องฝนสิตกแล้ว
เว้านำเจ้าจะบ่ เว้านำเล็กน้อยเนาะ ก็บ่เว้าเรื่อยปานใดแม่นบ่ โอ้พี่น้องเอ้ย คักแน่แล้วผู้
โอ้สบายดีเด้อบ่เวียง
โดยสบายดีทั้งประเทศเพิ่น
โดยสบายดี
มาพบพ่อกัน
ป้าเพิ่นดกก้าบ่นี่
พี่น้อง แม่น มาเห็นทั้งเอ้ยจอนเพิ่นโลกก้าโดดโอ้เห็นเพิ่นเกือกตมไม่กลัวค่อยแม่ว่ะ
โดย <laughs> สบายดีน้องแดงล่ะ สบายดีโดย อ๋อสีดำหน้าแหละเนาะ
เพิ่นสิดำหน้าได้บ่เทเอ้ย
โดยสบายดีจอน
สวัสดี
โดย นี่คือโยนเอามานี่นี่
หาเพิ่นหาแล่นเนาะบ่อนมันมีนะ
โอ้อ้าวบอลบ่มีน้ำมันอยากเหนียวบ่
มันเหนียวเพิ่นมา
ถ้าน้องแดงคือสิพลอยแท้มันแห้งเนาะ หยาบบ่
จักน้ำเพิ่น มาเวียงก็บ่ได้ลองลบ
<laughs>
น้ำเพิ่นจักอัน
ผู้เพียงกระเป๋าใหม่แล้วบัดนี้เอ้า น้องแดง แม่นสิลองดึงเบิ่งพี่น้อง
ปล่อยบ่ว่าเถอะ
พลอยได้ทางนี้ฮะ
มันอยากเป็นก้าน้อยก้าอยาก
แม่นแม่น
เฮาดึงแฮงบ่ได้เนาะพี่น้อง
แม่นอีกอย่างก้าเพิ่นมันอยากห่างเลยได้
แม่น
ก็เลยอัน คอยทอนเนาะพี่น้องเอ้ย
เบิ่งหาบ่เวียงสิลองเบิ่งก่อน
พลอยได้ลองดึงมั้ง
แต่ว่าอันนั้นมาจักเนาะ
<laughs>
แต่ว่าก้าเพิ่นขาดบ่พอหน้าพอแฮงได้เหรอเนาะ สิลองดึงเบิ่งก้าน้ำน้องแดงเบิ่ง เด้อพี่น้องเอ้ย
เอายังมันลองมึงนะพี่น้อง พออยู่บ่
พออยู่เนาะมันหักก้าน้อยเนาะ
แม่นมันห่างเฮาเล่าลายบ่ได้เด้
แม่นเฮาจับหลายบ่ได้
แม่น
จับเฉพาะจังเห็นน้องแดงจับเทื่อละเส้น
<laughs>
ถ้าดึงแห้งน่ะขาด
เบิ่งว่าน้องแดงเพิ่นเฮ็ดพุ่น
ถ้าดึงแห้ง
<laughs> กองกันพูนอยู่เห็นบ่
แต่มือหนึงนี่สิฮอดบ่10มัดเวียงลบ พี่น้องเอ้ยผู้นะดึงแห้งน่ะขาดเนาะก้าน้อยอะดีเนาะว่าได้
แม่น
เพิ่นหากระใส่ปุ๋ยมันเลยยังอ่อนอยู่
อ๋อ ใส่แต่ถึงแล้วบ่แม่จอน ก้านี่อันปุยนี่บ่คันเดียว
ดึงแห้งบ่ได้พี่น้องเอ้ย
คันแบบว่าใส่อัน นั้นหั่นหากระใส่นี่เฮาดกแล้วมันประดับมันยังตายเนาะ
แม่น
ก้าน้อย
ก้ามันยังอ่อนโพดพี่น้องเอ้ยเป็นก้าผงเนาะ
แม่น แม่น
สิได้ฮอดอันมัดอยู่บ่ไปจอดเด้
<laughs>
นกซอยเจ้า
บ่เพิ่นคือแม่จอนก่อนบัดนี้ โอ้ลงแม่ตมรถพี่นี่ ได้จักมัดแล้วนั่น เว้ยจอน 2 4 6 7 7มัดบ่
โอ้
อย่าตีสิข่อยเด้อข่อยสิลงเบิ่งจัก
อย่าได้บ่ได้
<laughs> โอ้โต ลกสบายอยู่บ่
อ้าวพี่น้องเอ้ย
โอ้ก็เรียกว่าสิ ติ๊กสิข่อยคือตื่นกินนี่ <laughs> อ้าวพี่น้องเอ้ยคือบ่ใส่คุบใส่หยังแน่บ่เด็ดบ่
บอกกูแล้วก็ผู้เดียวหยาดกันอยู่ชื่อว่า
บ่ อืม
ว่าถามว่านี่แบบบ่เอาเด้
เออถามว่านี่ผมบ่เอาบ่
เออถามน้องแดงนะหมวกกระเป๋าอยากชื่อหยังให้กระเป๋า
โดย
มีแต่อยากกลับมาเฮือนอย่างเดียว
บ่
เออ
อุตส่าห์ไปฮอดตลาดเนาะ
แม่น
<laughs> ปุณะบอลนะเอ้ย คือคักแท้บอลน่ะเขียวๆนะ
พี่น้องเอ้ย
หาดึงเอาตัวมันห่างก่อนบ่
เพิ่นขาดเพิ่นเป็น
<laughs> โอ้พี่น้องมันกองไว้ป้าพอดีดำนะซ้ำนี่เนาะ
มันอยากชุ่ม
แม่นแม่นโอ้พี่น้อง
มันเลยอยากลกย่างในก้าเพิ่นหากระใส่ปุ๋ยมันอ่อนๆพี่น้องเอ้ย
เป็นนี่ก็ได้
คือว่า
ตัวนี้เพิ่นว่านไม้เด้อตัวนี้เนาะ
มัดจ้ำพี่น้องเอ้ยนี่
ว่านไม้บ่
น้องแดงโอ้กระเป๋าเพิ่นเปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้อง
เบิ่งก่อนพี่น้อง
ใหม่เนี่ยบักงามหลายอย่างดีได้กันเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยกูขี่จะพร้อมดิ
โถพี่น้องเอ้ย
บ่ไทยอีก
<laughs>
โอ้พี่น้องเอ้ยทางบ่ไทยอีกเด้
โถพี่น้องกาเพิ่นเนาะปาตะ เดี๋ยวมันก็ได้ดำแล้วพี่น้องดกนี่เนาะโห เดี๋ยวรอฝนตกนี่พี่น้อง
โอ้คักแน่เด้พี่น้อง
ครับครับ
เอาไปเฮ็ดเป็นตลกไปแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย อยู่ไปหาน้ำหานั่น
ทางน้องแดง ปิดหน้าปิดตาคักขนาดน้องแดงเลยเนาะ
น้องแดงเพิ่นก็
มีหยังใส่น้อง
อบคิวอย่างดี
เจ้ <laughs> ปิดหน้าคักได้น้องแดงเนาะบ่ฮ้อนบ่น้องแดง บ่กินข้าวแล้วบ่มื้อนี้
แล้ว
กินข้าวกับหยัง
กับน้องแดง
พ่อที่จะไปใช้พ่อเนาะ
จักเด็ก
<laughs> บ่ เช้าแล้วบ่เจ็บคอนะ
เช้าแล้ว
เออคือมีอาการหวัดก็กึกๆอยู่ซะ
นี
บ่สบาย่นำบ่ โดย เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ปิดหน้าปิดตาอบยันดำได้พี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องแดง <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งทางเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้กล้าเพิ่นถือว่าเพิ่นว่านห้างแฮงอีหลีพี่น้องอันนี้เนาะเป็น แถบเป็นแถบอยู่ว่าซั่น บรรยากาศพี่น้อง วันนี้คือสิบ่รอดด้วยฝนเนาะท่านผู้ชม เดี๋ยวประเทศสิเพ่นกล้องให้เบิ่งช้าๆเนาะ โอ้ บริเวณรอบๆ บ้านเรือนของน้องแดงพี่น้องเอ้ย สิประมาณนี้เนาะท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ย โอ้ โห เป็นหยังเลยนี่ ฮะ <laughs> เป็นหยัง
ดับไปดับไป คือน้ำอบจะดับไป มันคือเลย
<laughs> บ่แม่นหยังได้พี่น้องเพิ่นไล่บ่เท่เนาะเพิ่นว่าขิวน้ำหอมว่าซั่นเนาะ บ่เท่ทาโลชั่นเด้พี่น้อง <laughs> บ่เท่ทาโลชั่นน้ำหอมเพิ่นว่าน้ำหอมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่มักบ่
บ่มักไหม
บ่มัก จะมักมาได้ใส่กินมาได้ค่ะ กินเหม็นๆบ่
กินมิน
มักกินเหม็นๆ กินเหม็นคือปลาร้านี่
โดย
<laughs> โอ้คนอื่นเขาบัดมักหอมเพิ่นมักเหม็นพี่น้องเอ้ยเนาะสร้างว่าแม่โจรนึงก็ได้ โอ้ เคยใช้อยู่บ่น้ำหอมเนี่ยนั่น
บ่ได้
บ่เคย ก็คือบ่มักแม่นบ่
บ่มัก
อ๋อน้องแดงได้มักบ่น้ำหอม มักบ่ คือข่อยทานี่หอมบ่ หอม มักบ่คือกันพี่น้องบัดแม่นจอนเพราะว่ามักเหม็นๆว่าซั่นเนาะ <laughs> ใช่แต่ผัวเขาเป็นมาดอกซอย เพิ่นไปไส
จักไปใช้
บ่
แม่มันตก
หาก็ได้6-7มัดพี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่นก็ได้ เมื่อได้ลงดำนี่
จักพักเบิ่ง
ดกไว้อันหลายๆบ่นี่นะ ดกไว้หลายๆถ้าดำบัดเดียวบ่
โดย แล้วมาแล้วเพิ่นใช้ไว้
โอ้แมลงนะ ผัวเจ้าบ่ไถ
โดย
โอ้โดย <laughs> มีหยังอีก <laughs> จะมันแก้กล้าตาก่อน
โอเคน้ำหอม
กินหอม <laughs> แล้วจะหน่อยจังสิไปอ้างเว้าก่อน ประมาณ10 นาทีพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นสิถ่ายตอนแลงบ่ <laughs> ไทยเป็นบ่เจ้าน่ะ
บ่ถ่ายบ่เป็น
ไทยบ่เป็นโดย เด็กพี่น้อง ไถนามันก็ น้ำมันก็พอมีพอดำได้อยู่ดอกพี่น้องเนาะมันก็บ่ถึงขั้นแบบว่า อันนั้นปานใดพี่น้อง คาดว่าฝนสิตกบ่เอ้ยจอนมื้อนี้จะเบิ่งท้องฟ้า
บ่ได้
แสงเจ้าดาวเบิ่ง ตกบ่ ตกหรือบ่ตก
บ่ตกนะ
บ่ตกบ่
คือสื่อบ่ตก
บ่ น้องแดงคิดว่าฝนสิตกหรือบ่ตกมื้อนี้
ตก
ตกบ่ น้องแดงตกเนาะแม่เราบ่ตกว่าซั่น เราลุ้นเราชมนำกันพี่น้องค่อยว่า คือสิบ่รอดแหล้วเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องโอ้ท้องฟ้า โอ้มืดครึ้มอยู่พี่น้อง
ที่ไหนครับตก
<laughs> นั่งคักเลยเนาะ ระวังใส่เดือนรุดเข่านั่นเด้อ
อย่าบ้าน
<laughs> อย่า
ของไปจ้างสี่เดือน
บ่ได้ย้านบ่
บ่
บ่
ขอโลดขอน้องแม่
<laughs> มีปีกมือไอ้แถวนี้
มีเบิด
มีเบิดบ่
แต่เก่ามีนะ
บ่ เพราะว่ามันใกล้หนองอันนี้เนาะ หนองอันหยังก็เอิ้นหนองทูนบ่ หนองทูน
มันจับอีเพาะอีเพาะจะเลิก
บ่ โอ้
อยู่บ่ไทยฮอดไฮ่นา
<laughs>
มาฮอดไฮ่นาเลย
ข้อยก็ย้านนะข้อยก็เนาะ
ก็ย้านนี่
โดย อ้าวบ่รถไถได้ซื้อรถไถให้มาไถนี่ บ่ เอารถไถใช้มาไถ
จักมันเพิ่นเด้
บ่ ไปให้เพิ่นมาไถตอนนี้เนาะเป็นหยังเห็นมันไถเด้ข่อย เพิ่นสิไถบ่เนาะ
ไถแหละ
ไถพุ่นบ่สุดพุ่นบ่ มาเดี๋ยวสิ มาเทศสิไปหาเพิ่นก่อนพี่น้อง
จักว่าไปใส่
<laughs> บ่แม่นนะเมื่อกี้ข้อยเห็นแล้วมาแต่โยนน้ำเมื่อกี้นี่ อยู่เพื่อนน่ะบ่จ๊ะ ไปเบิ่งก่อน ลืมสบายดีเด้อสบายดีจังแดง โดยสบายดีเป็นจอนโดยบ๊ายบายบ๊ายบายส่งจุ๊บแน่ โอเค ไปก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งทางพ่อเพิ่นก่อน เอาเตอมาใช่พ่อ
เอาน้ำกิน
เอาน้ำบ่โอ้สบายดีเด้อ โดย <laughs> ระวังได้ตกได้ ได้บ่ได้บ่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยมาแต่เอาน้ำมาซั่น พี่น้องเอ้ยเนาะ มาเบิ่งทางเพชรโจรเพิ่นบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อปลูกผักบ่นี่ โอ้ <laughs> ปลูกบัวบ่เอ้ย
โดย
อ๋อ พี่น้องเอ้ย ถือว่าคักได้เนาะแม่งจะปาดหัวมันบ่นี่
โดย
ปาดมันยังนี่
ปาดมันออก
มันออก เขาบ่ปาดมันออกซ่าบ่
โดย
โอ้นี่พี่น้องเพิ่นปาดนี่เนาะ นี่
ไปถึง
เพิ่นเกรียนหัวนี่มันพี่น้อง ปลูกผักบัวกับผักหยังนี่
บัว นั่นใจป้านตะคู
โอ้ผักบัวผักชีผักกาดนี่บ่
โดย
โดย นี่พี่น้องต้นบักมี่เพิ่นก็ปลูกใส่ปูนใส่ปุ๋ยบ่เรื่อย
บ่ได้ใส่
บ่ได้ใส่ แตกยอดแตกหยังออกเลยเนาะ
โอ้ยมึงไม่ได้รับผักบัวกูนี่นะ
<laughs> ตกใจเลยเนาะ <laughs> ไก่ยังเต็มโคบ <laughs> สิได้กินอยู่บ่นี่ เจ้าหาตะนางเด้อมาอ้อมเด้อ หรือว่าแย่งก็ได้ คันแบบซี่นี่บ่ไหวเด้ไก่ก็หลาย ไก่ผัดบ่เป็นไก่ตัวเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ไก่คนอื่นว่าซั่น <laughs> นี่พี่น้องมันปลูกเนาะ
สิบ่ได้กินดอกปัวเลย
ต้องเฮ็ดหัวใหม่เด้อ นี่นะพากระต่ายตัวนะหื้อมาใส่รถ ปกข้างนี่ไว้ โอ้บนตักน้ำตักในก็สบายเด้ อยู่ใกล้นี่รถพี่น้องเอ้ย
กูสิโคตรผูฟูจะแบบจะฟ้าจะเบิ่ง จะเบิ่ง
เอาแค่ชวนข่อยวะนี่
จะเบิ่ง
เอา โอ้ ปลูกไว้หลายรถบัดไม่ได้สิมาสินะ สิคนหลังเมื่อ อันใช่แต่ว่าว่าสิการหอยนะข่อยได้แต่บ่
โอ้หอย
ได้เลย เอามาเลย
ได้ละ
หลายบ่
คือแล้วคุณอ่ะคุณเป็นยังไง
โอ้หน้ามันบ่เป็นหยังน่ะ เสียว่าเจ้าสิไปลงมือเองเลยว่าซั่น
เออมันสิไปแล้วเพิ่นเอาไฟไปเลยจ้า
เออ โอ้ ที่หญ้าดึงออกนึกว่าหญ้า กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
กินแหละ
นี่ได้ยังกินมานี่
กับหนัง
กับหนัง อันเจ้าไปลงแล้วบ่ใช่บะนะ
พอไปลงมืออื่นพวก
บืนเพิ่นบ่ มื่นถึงมวยเจ้าบ่
โดย
อืม
แล้วก็ทิ้งจากหัน
โดย
แล้วก็ที่จะหันนี่แหละ
<laughs> นี่พี่น้องปลูกผัก
กูกะ
<laughs> ฮะ ฮักเอาไม้มาจิ้มก็เอามือเทงเอาเจ็บแล้วเนาะ <laughs> ตลกเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นสิขุดไปฮอดพุ้นเลยพุ้น ป้านไปฮอดพุ้นเลย หน่อไม้หน่อมันคือว่าตายเบิดแล้วนี่ มันเป็นแนวใด มันบวมบ่
มันบวม
บวม
บวมก็แช่สองมื้อ
แช่สองมื้อพุ้นนี่ ยังบ่งอกเนาะ เอาไปมาแช่ไปแช่มามันสิเน่าเลย
เด้อ
<laughs> ซื้อบ่บัวนี่ก็ของ คือของเจ้าเอง
ซื้อแล้ว เอื้อยเอามาให้
เอื้อยใด
กูขอเทียบตกสิ
วิถีชีวิตของพี่จอนพี่น้องเนาะ การปลูกผัก เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ไผที่ปลูกบ่เป็น ออกแล้วบ่
นี่
เออ เฮ้ยเอเนาะ สองสามมื้อก็ออกยอดได้อันนี้ หาแนวมาขังแล้ว
คือจะปลูกถี่แท้
แม่นเพิ่นจ้ำๆ ใส่เลย
ปลูกแค่นี้
ปลูกในพวกมันในอันปลูกหัวผักบัวก็ต้องแช่ ต้องมันแช่น้ำก่อนบ่จ้ะ
เออ
<laughs>
ค่อยแช่ก่อนได้ ค่อยจะปลูก
คันบ่แช่บ่ปลูกติ
เออ แช่แล้วมันบ่ออกได้ นี่ก็ต้องออกแล้วดิ แช่ นี่ก็ต้องออก
ปลูกคนละแบบเนาะ
แม่น อันนี้เขาสิปลูกใส่โพนเนาะ ปกติมันจังบ่หยังเพิ่นว่า มันกอยบ่ มันจังได้กินโดน คันปลูกดินเพียงซี่มันอยากอันนั้น
ว่าแล้วกูปลูกแล้วมันมากด
<laughs> เว้าผู้เดียวก็เป็นเนาะ <laughs> นั่นแหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะ โดยเนาะพี่น้อง บ่าวเท่ก็ได้มาเยี่ยมยามทางน้องแดงเพิ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังลกกล้านี่เนาะพี่น้อง โอเค พี่น้อง บ่าวเท่ก็สิได้จบคลิปก่อนบัดนี้พี่น้อง พบพ้อกัน EP หน้าพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ บ่าวเท่ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี